มาแล้วจ้า นี่ครับ สำหรับเกมเมื่อกี้นะครับ นี่นะ ที่ตีไปชนะไปเมื่อกี้นี้นะครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูทีมเขากันนิดนึงนะฮะ ว่าเขามีตัว อะไรที่แข็งๆว่านี่ครับ ก็จะเป็นโคนี่มัธยมปลายนะครับ สองร้อยสี่สิบเลือดหนึ่งร้อย ห้าล้านกันเลยทีเดียวเชียวนะ แล้วก็ใส่เกลียร์ตรงกลางมานี่โอ้โหผ้าโพกหัว วัวปีใหม่ครับ พลังชีวิตสี่ร้อยสี่สิบสี่อัตราหลบ skill ห้าสิบ เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่สี่สิบสองบวกพลังชีวิต ที่สามร้อยแปดสิบรวมๆแล้วก็แปดร้อยยี่สิบสี่แล้วฮะ แม่ก็เลยทำให้เลือดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าล้านกันเลย อย่างตึงแล้วครับยืนนิ่งๆกิ๊บเลยครับไม่กระดิกเลยนะครับ แล้วก็มีตัวอื่นนะฮะ ที่โหดๆนะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับมูลนักเรียนวัยต่อต้าน แล้วก็เป็นตัวบินนะครับเอ็ดเวิร์ด ยานอวกาศ แล้วก็เป็นมูล ฮอกกี้มือโปรนี่นะครับ โอ้โหขนาดเกียร์ตรงกลางยังไม่ได้ใส่ยังตีทั้งสองล้านสี่เข้าไปแล้วนะ ถ้าใส่นี่จะโหดขนาดไหนนะครับ อือหือ <coughs> เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ว่าเมื่อกี้ที่สู้ไปเนี่ย ไหวได้ยังไงนะ ไปดูนะครับว่าไหวได้ยังไงนะครับไหวได้ยังไงนะ มาแล้วนะครับออกมาแล้วนะครับชนกันเขามีตัวป่วนอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็เป็นไอ้ตัว ตัวตลกนะ แต่ของเราก็ดูดตัวป่วนเข้ามาแล้ว ดูดตัวป่วนเข้ามาแล้วนะครับ ก็น่าจะยืนไหวสบายๆแล้วครับดูแล้วนะครับแล้วก็ดูด มัธยมปลายเข้ามาด้วยไอ้เลือดร้อยห้าล้านน่ะ ดูดมาแล้วนะครับนั่น เอาแล้วครับแหม เขาแช่เขาฟีดมาครับเราก็กดอมตะไป ไปถึงหน้าบ้านเขาแล้วครับตอนนี้ โดนเซิร์ชป้อมมาแล้วครับเรียบร้อยแล้วอย่างนี้ ตับแตกไปแล้วนะ ชนะไปครับ เสร็จแล้วเราไปตีกันต่อครับ สู้กับ ทีมนี้ฮะ ซึ่งมีเจ้าไอเคครับสองร้อยสี่สิบแล้วก็อลิส <coughs> ธาตุมืดนะครับ <coughs> ไปแล้วครับออกไปตามปกติ ออกทีม A ออกทีม B นะฮะ อือหือชนกันอยู่โอ้โห แนวหลังเรายืนไม่ค่อยอยู่แต่เรา ก๊อปปี้เข้ามาได้ครับ ก๊อปปี้อลิสเข้ามาได้ฝั่งนู้นเขาแช่เราก็ อมตะกลับไป เอาละครับ พอจะยืนได้นะครับจากบาวมัธยมต้นของเราครับ บาวมัธยมต้นของเราพอยืนได้นะ แล้วเขาพัดกลับมาเราพัดกลับไปครับยันไปสุดถึงบ้านนะครับชนบ้านแล้ว ป้อมแตกไปครึ่งหนึ่งแล้วครับตอนนี้ครับ โดนไปครึ่งหนึ่งอะ เรียบร้อยครับแตกเป็นที่เรียบร้อยชนะไปจ้านี่แน่ ก็เดี๋ยว ไปดูกันต่อนะครับยังเหลือการ พี วี พี อีกหนึ่งรอบนะครับเหลือขนนกสีลุงอีกสอง ก็จะ พี วี พี ได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ <coughs> ไปแล้วฮะไปลุยกันเลยครับจะเจอกับทีมนี้ครับ เลเวลยี่สิบแปดนะครับมีตัวโหดก็คือตัว ขวาสุดนะครับด้านบนนะ สองร้อยสิบซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นธาตุแสงนะครับตัวนี้ มาเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ จะเจอตัว ตัวเนี้ยโหดจริงนะ เนี่ยครับที่เดินนำหน้ามาดูนะครับเราตีไม่เข้านะและแถมคอมโบมากับไอ้เจ้าตัว หัวขาวครับ โอ้โหหัวขาวก็ออกเร็วแล้วก็เพิ่มเลือดโอ้โหอมตะใส่มาอีก เรียบร้อยครับโดนสลับตำแหน่งหมดเลยครับตอนนี้ อ่า โอ้โห ตัวบงตัวบินนี่ไม่ได้เกิดเลยครับ เนื่องจากเขาเอา ตัวบินเราไปไม่ถึงหรอกนะ เขาดันไวมากครับนี่นะครับ โอ้เขาดันไวมากครับดันไวมาก เนี่ยครับตัวขาวหัวขาว หัวขาว โอ้ มีตัวเดียวที่ที่ที่ยืนค้ำๆได้ครับแต่ก็ข้ามมาแล้วครับ ข้ามข้ามมาแล้วครับแล้วก็ไม่รอดนะฮะโอ้โห เอ๊ะตึงจริงๆครับทีมนี้อืมสุดยอดไปเลย เดี๋ยวไปดูตัวละครฝั่งนู้นกันนิดนึงนะครับ ว่าเขาโหดขนาดไหนนะ ตัวละครฝั่งโน้นแหมโหดจริงครับเลเวลแค่ยี่สิบแปด จะจัดทีมได้ตึงมากครับตรงนี้ห้าสิบแปดล้านครับตีอยู่ที่สองแสน อ๋อแต่อัตราป้องกันนี่เยอะนะ สามแสนนะครับ อืมพลังป้องกันเวทพลังป้องกันกายนี่อยู่ที่สามแสนเลยนะ โอ้โหนี่ครับสร้างความเสียหายเพิ่มพลังชีวิตสามร้อยห้าสิบพื้นฟูอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คืน damage ที่เข้ามาอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยโอ้โหถึงว่าดิ ถึงว่าดิครับทำไมถึงแพ้ครับ อืม แล้วนี่ฮะอืม ลิตเติ้ลลูลูกิเบลครับตัวนี้ กลุ่มดันมาจีสามครับยืน combo คู่กับ โซมารุครับอสูรสุนัขผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็มีเจ้า โอ้โหธาตุแสงก็มีนะ นี่ฮะบาลาคุครับลูกครึ่งปีศาจสุดแกร่งนิ่งตวงครับยี่สิบเก้าล้าน โอ้ นี่ครับตัวนี้ครับการบินครับ เป็นเจ้าผีจีนครับ มายืนกันบินช่วยทีง แล้วก็ธาตุแสงตัวนี้บาวนักมายากลฝึกหัดครับโอ้โห ถึงว่านะฮะ เรารับมือไม่ไหวครับตัวนี้ ก็อย่างว่าครับเล่นเกมก็ต้องมีแพ้มีชนะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมด้วยนะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ